และที่สำคัญทำไมทรายต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะว่า Juice Mia Production House เขามาจัดงานให้ราชการอีกแล้วนะคะ
มีศิลปินมากหน้าหลายตามากๆทั้งมาริโอน่าแล้วก็มินตาอินทิรารวมถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยครับ
อันนี้มาภูเก็ตกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
แล้วแม่แจงกับน้องแตงไทยมาปะ
ไม่ได้มาครับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน เอา
กลับบ้าน เอาไอดอลของฉัน
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็น ว่าผลักดัน ว่าอย่าไปฟัง ภาวนาว่าพรุ่งนี้ กูจะไปถึงเส้นชัย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในงานรัษฎามิวสิคเฟสติวัลนะคะ My Life on the Beach ครั้งที่ 3 นะเขาจัดกันขึ้นทุกปีนะ โดยเทศบาลตำบลรัษฎานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในงานกันว่ามีอะไรบ้าง และที่สำคัญทำไมทรายต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะว่า Juice Mia Production House เขามาจัดงานให้ราชการอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผู้กำกับโปรดิวเซอร์ของเราจัดงานดีหรือเปล่าวันนี้
มาค่ะพี่กันเข้าซีนหน่อยค่ะ ไหนคะ
งานนี้มีอะไรบ้างคะ
โอ้มีศิลปินมากหน้าหลายตามากๆทั้งมาริโอน่าแล้วก็มินตาอินทิรา รวมถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยครับ
หนุ่มฟออุ้ยไฮไลท์อะยังไม่บอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามาวันนี้เพราะมีไฮไลท์
ใช่ เดี๋ยวกัน อันดับแรกก่อนพี่มาในพี่พูดชื่อศิลปินถูกยัง
แจ๊สสปุกนิก
ปาปิยอง
กาก้าออกกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกากามาจากไหนวะ
จริงๆอ่ะพี่แจ๊ดอะไม่ได้เป็นไอดอลของฉันจริงๆน้องแตงไทย
เออ อ๋อเหรอ
ใช่มาหรือเปล่า
มาน้องแตงไทยสงสัยไม่ได้มา
อ่ะพี่แจงก็ได้เดี๋ยวไปดูว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เรามีไฮไลท์ก็คือพี่แจ๊ดจะมาร้องแต่งานนี้เขามีขึ้นทุกปี
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมเรามาดูกันว่าปีนี้เป็นยังไงปีหน้าต้องเจอกันอีกเดี๋ยวเราพาไปดู
มีแอลกอฮอล์ด้วยเหรอคะ
เปิดงานโครงการมหกรรมดนตรีอาหารทะเลและธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวตำบลรัษฎาเรียนเชิญค่ะ
ต้องบอกว่ากราบสวัสดีพี่น้อง ชาวตำบลรัษฎานะฮะทุกท่านที่มาร่วมงานกิจกรรมที่ดีๆ แบบนี้ของเราซึ่งมีปีละครั้ง อันนี้ถือว่าเป็นปีที่ 3 ที่เราจัดกันมา
3 2 1 และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับโครงการมหกรรมดนตรีอาหารทะเลและธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวตำบลรัศดา
รัษฎามิวสิกเฟสติวัลค่ะ
เดี๋ยวเดินดูงานไปด้วยกัน ก่อนที่พี่แจ๊จะมาแน่นอน music เขาก็ต้องมีอาหารใช่ป่ะ เดี๋ยวดูว่าใช้เวลาเดินดูอาหารกี่นาทีร้านมันใหญ่ขนาดนี้ น่ารักมาก อะไร อันนี้ก็คือเป็นอีก ของอ๋อจุดกองอำนวยการเห็นไหมเขาก็จะมีคนมาดูแลเราด้วย น่ารักมาก น่ารักมาก มานี่ เขาก็มีธีมอ่ะ วันนี้ถ้าใครเกเรเราก็จะมีที่พักให้นักเลงด้วย พร้อมประจำการ พร้อมประจำนะคะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัย นะคะ หน่วยราชการต่างๆ ก็มาเต็มที่ปฐมพยาบาล มาหมด นะ เพราะฉะนั้นมางานนี้นะรัษฎามิวสิกเฟสติวัลนะ ปีหน้ารับรองค่ะปลอดภัยนะคะ พาลูกหลานมาเดินเที่ยวกินข้าวฟังเพลงนะกับบรรยากาศ sunset ของภูเก็ตของเรานะ เกาะสิเหร่เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตะวันออก นะดูจากแผนที่ได้อยู่ตะวันออกแล้วคือมองออกไปเนี่ยมันก็จะเห็นเกาะ เห็นโรงแรมเห็นอะไร เยอะมากนะ แต่ว่าฝั่งตะวันตกมันจะเป็นแค่ทะเลไง น้ำบรรยากาศมันก็อีกแบบหนึ่งแหละนะก็ต้องมาตอน sunset ด้วยนะ ก็มา chill กับบรรยากาศที่หาดนี้กันนะคะ อาหารเยอะ เนาะ เป็นร้อยเนี่ยเดินมาเนี่ยทั้งทุ่งเลย นี่เธอต้องกด สวัสดีค่ะ เธอต้องกดไลค์กด subscribe ไว้ได้แล้วนะ กดกระดิ่ง เพราะว่าเทศกาลมันๆของภูเก็ตมันมากันเรื่อยๆ เต้นไหมเนี่ย เต้นอยู่ในร้านเราใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว ต่อเขามาต่อคิวเอาลายเซ็นของเราอีกแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเราจะเป็นแบบ สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณทราย
แซ่ค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to ภูเก็ตนะคะ
ครับผม
อันนี้มาภูเก็ตกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
จำไม่ได้นะครับมาใต้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
แล้วแม่แจงกับน้องแตงไทยมาปะ
ไม่ได้มาครับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน เอา
กลับบ้าน
ฮะ
เอาไอดอลของฉัน
เหรอ
ได้ค่ะ พันกว่าเพลงเจอกันเลยอ่ะปูเสือรอ
รูปหล่อจริงๆนะเนี่ยว่าเมื่อวาน ไปปากเกร็ด ปากเกร็ด วานูเวนไปปากเกร็ดละ สาวๆสังเกตทางณเดชน์ใช่ไหมเนี่ยขึ้น
ตุ๊กข้าวหลาม
การอยู่ตรงนี้มันเป็นการ control
ขออนุญาตบอกไปฝั่งนู้นนะไม่
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ได้เดินเนาะ
สายสุขภาพห้ามพลาด
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตรง
กับสลัดโรสลัดผัก
นี้มันเป็น control ทั้งหมด
เออ
sound แสงสีเสียงกล้อง
มีหน้า อกไก่
เออ
จอทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ ครับ
อกไก่พริกไทยดำและปูอัด
แล้วคือ เวลาจ้างงานเราอ่ะ เราก็จะมี OB
วันนี้มีโปรโมชั่นไหมแม่
มี OB มี switching
มีสวิต
อันนี้เขาจะเรียกว่าตัว ควบคุมจอ
ค่ะ
ตรงนี้ควบคุมจอ
สองกล่องร้อยปกติกล่องละ
คือจอที่ไปขึ้นหน้าเวที
ใช่อันนี้ควบคุมกล้อง
50 ขอบคุณมากครับโปรร้านนี้โดนมาก
ควบคุมกล้องอยู่ตรงนี้
แล้วก็ switching ก็คือการ switching ขึ้นไปบนจอ
เอาลดให้ เอาไปเลยแพ็คคู่ 80
ก็ดูว่ากล้องไหนสวยก็จะสวิตช์ขึ้นไป
80 บาทเอาไปเลยน้ำแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นเสียง
อันนี้เป็นตารางเครื่องเสียง
แถมด้วยเลยนะฮะนี่
ใช่ตรงนู้นจะเป็นไฟ
อ๋อตรงนู้นเป็นเครื่องไฟ
สลัด2 กล่องเอาไปเลยลด5ถ้วย
ใช่
อ๋อเขาจัดได้หมดเด้อแล้วเดี๋ยวเราจะมีงานสงกรานต์ด้วย
นะฮะให้เอาให้ฉ่ำไปเลย นะ
ใช่
แม่
ไอตัวเนี้ยมันจะยก
นอกจากนี้
ก่อน
เข้าไป
ใครอยากตามไปตำที่หน้าร้านมีไหมฮะอยู่ตรงไหนยังไงแม่
จะไปงานสงกรานต์อ่ะ เราจะมีงาน music festival อีกหนึ่งงานรวมถึงจะมีงานที่พี่ทรายอ่ะก็ไปเป็น influ ด้วยที่ตรังตอนนี้ก็คือไป worldwide แล้ว
โอเค ตามไปตำกันได้นะฮะขอบคุณมากครับ 2กล่อง 80ถัดไปตรงไหนต่อพี่
ไปเรื่อยเขาไม่เรียกว่าไม่ใช่ worldwide เขาเรียกว่าไปเรื่อย
คนมันจะดังอ่ะมันช่วยไม่ได้
ตู่ อยู่น่ารักอาชิ้นทอด
ใช่
แต่จริงๆ
กรอบแม่
ไหม
เราจะมี
ประคอง
influ มาเพิ่มอีกหนึ่งท่านใช่ปะ
นะฮะแม่ประคองคือคนไหนยังหาอยู่เลย
จริงๆวันนี้เรามี influ มาเพิ่มอีก2 คน
คือคนนี้เหรอฮะแม่ประคอง
ใครอ่ะ
เราจะพาเขาเที่ยวงานตลาดนัดวันนี้แล้วก็พามาดูแจ๊ส
ไม่ใช่ อันนี้คือแม่ของแม่ประคองอีกที
เขาเป็นอะไรญี่ปุ่น
เขาเป็นใช่คือเขาไม่อยากเปิดตัวเลยอ่ะ
วันนี้มีปลาชิงช้างนะเอาไว้กิน กับขนมจีนก็ได้
เปิดไปเถอะ
นะฮะรวมถึงยังมีอะไรบ้างนี่ปลาชิงช้างนี่เขาบอกว่าแคลเซียมสูงเพราะฉะนั้นมาถึงภูเก็ตนะนึกถึงอาหารซีฟู้ดชิงช้างห่อละ50
ยอดวิวตั้งเป็นแสน
บาทเท่านั้นวันนี้โปรนะฮะ
โอเคอ่ะทำงาน
ยังไงดีแม่ค้า
ทำงานเดี๋ยวเราทำงานกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ประมาณ15
ซื้อหนึ่งแถม
นาที นะครับคอนเสิร์ตใหญ่เราก็จะขึ้นตอนนี้
วัน
pan ไปเลยเห็น
ว่าเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็น ว่าผลักดัน ว่าอย่าไปฟัง ภาวนาว่าพรุ่งนี้ กูจะไปถึงเส้นชัย
จบกันไปจุกๆสนุกสนุกกันมาเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดเทศกาลต่อไป เป็นไงคะจุกไหมคะ จุกไหมคะ บอกว่าไม่ไหวแล้วต้องเก็บของอาจจะขอปิดคลิปไว้เท่านี้ โชคดีมากปีนี้เดี๋ยวเจอกันปีหน้าครั้งที่4แล้วลองดูว่าเราจะเอา
บอกพี่ผมแล้วบอกพี่ผมแล้วไปคอลัมน์ต่อเปล่า
ศิลปินคนไหนมา
ไปคอลัมน์ต่อเปล่า
เอาจะไปก่อนค่ะปิดคลิปแล้วค่ะไปเที่ยวต่อแล้วนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ